สวัสดีค่ะ อาจารย์ราตรีเมฆวิไลนะคะ วันนี้เราก็จะมาเจอกันในคลิปของการทำกะปิคั่วค่ะ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของรายวิชาอาหารไทยดั้งเดิมนะคะ เรามาดูวัตถุดิบกันค่ะว่ากะปิคั่วมีส่วนผสมอะไรบ้างนะคะ ตัวกะปิคั่วนะคะ อย่างแรกเลยก็คือเป็นเครื่องที่โขลกนะคะ ก็คือเครื่องของกะปิคั่ว เครื่องของกะปิคั่วนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยพริกชี้ฟ้าแห้งนะคะ ก็คือจะใช้ประมาณสัก15 กรัมนะคะ อันนี้ก็คือเวลาเลือกใช้พริกอะค่ะ ก็คือดูที่สีของพริกที่เม็ดของสีพริกอะค่ะ ออกเป็นสีส้มแดงนะคะ ไม่ได้เป็นพริกแห้งที่มีสีแดงคล้ำจนเกินไปนะคะ เพราะว่ามันจะส่งผลต่อตัวสีของอาหารเมื่อเสร็จสิ้นแล้วนะคะ ก็คือถ้าเกิดว่าเราเลือกสีของเม็ดพริกที่มันแดงคล้ำมากเกินไป อาหารก็คือจะออกสีดูเข้มเกินนะคะ เพราะฉะนั้นก็เลือกเม็ดสีออกส้มแดงนะคะ จะมีส่วนประกอบของตัวพริกแห้งนะคะ กระเทียมแล้วก็หอมแดงนะคะ กระชายตะไคร้นะคะ อันนี้เราก็จะโขลกรวมกันนะคะ ในการโขลกก็อาจจะใส่เกลือลงไปนะคะ ประมาณสักครึ่งช้อนชานะคะ เพื่อช่วยให้ในเรื่องของการโขลกแล้วก็รสชาติของตัวน้ำพริกแกงเนี่ยค่ะ ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ จากนั้นก็จะมีส่วนผสมของเนื้อหมูสับนะคะ เนื้อ หมูนี่ก็คือเป็นหมูสับละเอียดนะคะ ก็คือควรจะใช้ที่เป็นชิ้นที่ละเอียดนิดนึง เพราะว่าถ้าเกิดว่าหมูเป็นเนื้อหมูที่สับหยาบมากเกินไป เวลาเรานำไป ปรุงประกอบนะคะ ตัวลักษณะของ texture ของตัวอาหารเนี่ยค่ะ จะดูค่อนข้างหยาบความน่ารับประทานก็จะลดลงนะคะ เราก็จะ ปรุงรสด้วยน้ำตาลมะพร้าวนะคะ ซึ่งจะให้รสหวาน ในส่วนประกอบอีกอย่างหนึ่งก็คือจะมีกะทิ กะทิเราจะใช้ใน2ส่วนก็คือเป็นส่วนที่เป็นหัวกะทิแล้วก็หางกะทิ หัวกะทิเราจะใช้สำหรับในการผัดนะคะ ให้แตกมัน เราจะใช้น้ำมันจากกะทินะคะที่ผัดได้ แล้วก็นำไปผัดกับเครื่องน้ำพริกที่เราโขลก ให้มีกลิ่นหอมนะคะ จากนั้นเราก็จะ ตามด้วยเนื้อสัตว์แล้วก็ปรุงรสแล้วก็ตามด้วยหางกะทิแล้วก็เคี่ยวไปนะคะ เราก็จะได้กะปิคั่วที่มีลักษณะสีที่ออกเป็นสีส้มแดงนะคะ ที่ได้จากตัวเครื่องน้ำพริกที่เราโขลกนะคะ แล้วก็มีความหอมของ กระชายนะคะที่ใส่ลงไปค่ะ ตัวกะปิคั่วนั้นเวลาจัดเสิร์ฟนะคะ เราก็จะนิยมที่จะจัดเสิร์ฟคู่กับเป็นอาจจะเป็นปลาช่อนแดดเดียวนะคะ ที่เราดูไปในคลิปก่อนแล้วนะคะ ก็คือในเรื่องของการเตรียมปลาช่อนแล้วก็การนำไปทอดนะคะ นี่เราก็คือเราก็จะจัดเสิร์ฟเป็นเครื่องแหนมไปด้วยกันนะคะ หรือจะเป็นไข่ต้มด้วยก็ได้นะคะ ไข่ต้มยางมะตูม สิ่งที่เราจัดเสิร์ฟคู่กับตัวกะปิคั่วนี่ก็คือจะช่วยทำให้รสชาติของอาหารเนี่ยดูเข้ากันมากยิ่งขึ้น มีรสชาติที่ดูกลมกล่อมแล้วก็ ช่วยในเรื่องของการลดความเผ็ดร้อนนะคะของตัวเครื่องจิ้มได้ด้วย เพราะว่าตัวเครื่องจิ้มส่วนใหญ่แล้วจะค่อนข้างที่จะมีรสจัดนะคะ เราจึงจะนิยมจัดเสิร์ฟคู่กับพวกผักสด หรือว่าอาจจะมีเนื้อสัตว์นะคะ เป็นพวกของทอดของนึ่งเคียงไปด้วยนะคะ เพื่อที่จะให้มีความสมบูรณ์ในเรื่องของรสชาติมากยิ่งขึ้นค่ะ เดี๋ยวเราไปดูในขั้นตอนการ ทำเลยนะคะ เพราะว่าในส่วนนี้เราได้ทำการโขลกตัวเครื่องน้ำพริกไว้แล้วนะคะ ก็คือจะได้ลักษณะที่ละเอียดนะคะ ประมาณนี้ ตัวชูกลิ่นของตัวเครื่องที่โขลกนะคะ ก็จะมีส่วนของเนื้อปลากรอบด้วยนะคะ ที่เราใส่ลงไป เพราะฉะนั้นตัวปลาที่เราใส่อะค่ะก็จะมีปลากรอบหลายรูปแบบนะคะ อย่างเช่นอาจจะเป็นปลาเนื้ออ่อนนะคะ ราคาก็จะแตกต่างกันไป นี่ก็คือราคาก็จะค่อนข้างสูงมานิดนึง หรือไม่งั้นก็อาจจะเป็น ปลากรอบชนิดอื่นๆก็ได้ ที่เรามานำมาย่างไฟแล้วก็แกะเอาแต่เนื้อนะคะ แล้วนำมาโขลกร่วมกับตัวเครื่องน้ำพริกนะคะ ก็จะให้กลิ่นและรสที่ดีขึ้น แล้วก็มีความหอมของตัวเนื้อปลาเข้ามาด้วยนะคะ เราจะได้ลักษณะเครื่องแกงที่เป็นหน้าตาแบบนี้ค่ะ
ครับได้เลยครับ
ค่ะ ขั้นตอนของการทำกะปิคั่วนะคะ ก็คือเริ่มแรกเลย เราก็คือจะใส่หัวกะทิลงไปนะคะ เราใส่หัวกะทิลงไปนะคะ ตั้งให้เดือดนะคะ แล้วกะทิก็จะ คนไปด้วยนะคะ กะทิก็จะเริ่มแตกมันนะคะ ก็จะมีน้ำมันขึ้นมาให้กับเรา เราจะใช้น้ำมันที่เกิดขึ้นนะคะ ในการผัดตัวเครื่องน้ำพริกให้มีความหอม ในการผัดกะทิให้แตกมันนะคะ ระดับของการแตกมันนะคะ ถ้าเกิดว่าเราต้องการให้ อาหารของเราเนี่ยค่ะมีความหอมของตัวกะทิที่มากขึ้น ในบางตำรับนะคะ เราก็จะผัดไปจนเป็นน้ำมันขี้โล้ น้ำมันขี้โล้ก็คือน้ำมันที่เกิดจากการที่เรานำหัวกะทิเนี่ยค่ะไปตั้งไฟเคี่ยวนะคะ จน เกิดน้ำมันขึ้นมาและเกิดการแยกตัวนะคะ เราจะสังเกตได้ว่าจากกะทิที่เริ่มแตกมันเป็นสีขาวนะคะ แล้วมีความข้นมากขึ้น แล้วอาจจะสังเกตได้จากน้ำมันนะคะ ที่เริ่มมีการแยกตัวเป็นจุดๆเม็ดๆขึ้นมานะคะ ตามลำดับเราจะเคี่ยวต่อไปนะคะ จนน้ำมันที่เราเห็น เริ่มเกาะตัวกันนะคะ น้ำมันเริ่มมีความใสมากขึ้น กะทิที่เราเห็นว่าเป็นสีขาวณตอนนี้นะคะ ก็จะเริ่มใสนะคะ สีก็จะเปลี่ยนไปนะ เราก็จะเห็นชัดเจนเลยว่ามันจะเริ่มเป็นน้ำมันแทนที่ของกะทินะคะ แล้วถ้าเราเคี่ยวต่อไปจน กะทิสีขาวเนี่ยค่ะ มันเริ่ม มีสีน้ำตาลอ่อนๆนะคะ แยกเห็นได้ชัดว่าเป็นน้ำมัน อันนี้เราจะเรียกว่าน้ำมันขี้โล้ก็จะมีความหอมของตัวกะทินะคะ ที่เราเคี่ยว มันก็จะให้ความหอมมากกว่าการที่กะทิแตกมันนะคะ ซึ่งจะมีอยู่หลายระดับเนาะ อันนี้ก็สังเกตกะทิก็เริ่มมีน้ำมันแยกขึ้นมาแล้วนะคะ เราก็คนต่อไป ยิ่งเกิดน้ำมันได้เยอะนะคะ ก็จะทำให้การผัดเครื่องแกงของเราหอมมากยิ่งขึ้น กะทิที่เป็นสีขาวนะคะ ก็เริ่มออกเป็นสีเหลืองนวลนะคะ แล้วก็ในขณะเดียวกันก็เริ่มมีจุดน้ำมันแยกชั้นอย่างเห็นได้ชัดนะคะ นี่คือกะทิถือว่าเป็นกะทิที่แตกมันแล้ว ถ้าเราเคี่ยวไปมากกว่านี้ เราก็จะเรียกว่าน้ำมันขี้โล้ ในอาหารสามารถนำมาปรุงประกอบได้หรือในขนมไทยหรืออะไรเงี้ยค่ะ เราก็จะเอาตัวน้ำมันที่ได้จากการเคี่ยวตรงนี้ค่ะนำเอาไปทาพิมพ์นะคะ ขนมก็จะมีความหอมมากยิ่งขึ้นเนี่ยค่ะ เราได้ตัวน้ำมันแล้วเห็นไหมคะ กะทิเริ่มเปลี่ยนสี ขาวเริ่มเป็นสีเหลืองอ่อน แล้วก็เดี๋ยวก็จะจางหายไปนะคะ ประมาณแบบนี้เราก็จะได้น้ำมันแล้ว จากนั้นนะคะ เราก็จะใส่ตัวเครื่องโขลกลงไปค่ะ นะคะ ก็ผัดกับตัวน้ำมัน เราจะละลายเครื่องที่โขลกกับหางกะทิก่อนก็ได้นะคะ แบบนี้ ผัดให้เครื่องแกงสุกหอมนะคะ ถ้าเรารู้สึกว่า ตัวเครื่องที่ผัดอะค่ะแห้งเกินไปนะคะ อันนี้เราก็สามารถจะเติมหางกะทิลงไปได้นะคะ นะคะ เติมหางกะทิลงไป พอเราผัดเครื่องได้หอมแล้วเข้ากันแล้วนะคะ ให้เราใส่ เนื้อสัตว์ลงไปได้เลยค่ะ ในการใส่เนื้อสัตว์ลงไปนะคะ ในขณะที่เนื้อสัตว์ยังดิบอยู่เนี่ยค่ะ ให้เรายีนะคะ ส่วนผสมให้เข้ากัน จะทำให้ลักษณะ texture ของตัว กะปิคั่วของเราเนี่ยมันดูเนียนมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็คือเนื้อสัตว์ไม่จับกันเป็นก้อนนั่นเอง ยีเร็วๆนะคะ พอเนื้อสัตว์เริ่มสุกแล้วนะคะ สังเกตจากสีของเนื้อสัตว์นะคะ จะเริ่มขาวขุ่นแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่หางกะทิที่เหลือลงไปได้เลยค่ะ นะคะ ยีส่วนผสมนะคะให้เข้ากัน ค่ะ จากนั้นเราก็จะปรุงรสนะคะ เราจะปรุงรสด้วยน้ำตาลนะคะ ใส่น้ำตาลลงไป ความเค็มนะคะเราจะได้จากส่วนที่เราในการโขลกเครื่องแกงอะค่ะ เราเครื่องน้ำพริกเราจะใส่เกลือไปเล็กน้อย หรือว่ารสเค็มจะได้จากกะปิที่เราใส่นะคะ ถ้าเกิดเราชิมรสแล้วนะคะ ไม่เค็มเราก็จะสามารถที่จะเติมน้ำปลาได้นะคะ ความเค็มจะได้จากกะปิที่เราใช้อยู่แล้วนะคะ ก็จะมีความเค็มแล้วก็มีกลิ่นที่หอม ความหวานนะคะก็จะได้จากน้ำตาลมะพร้าวแล้วก็กะทิที่เรา เคี่ยวไว้นะคะ ก็จะมีความหวานของกะทิ ความหอมของกะทิที่เราผัดจนเป็นน้ำมันขี้โลแล้วนะคะสังเกตสีที่ได้จะเป็นสีของน้ำมันนะคะที่เกิดจากการเคี่ยวกะทินะคะจนเป็นขี้โลหรือว่าเคี่ยวให้แตกมันนะคะ ลักษณะของ กะปิคั่วนะคะจะต้องมีความข้นเหลวที่พอเหมาะนะคะไม่ข้นจนเกินไปนะคะ เราจะต้องเผื่อในลักษณะของอุณหภูมิที่หลังจากที่เราปิดไฟแล้วด้วยนะคะประมาณแบบนี้ก็คือมีความข้นนะคะ แล้วเราก็ปิดไฟได้เลยนะคะ พอชิมรสได้ที่แล้วนะเราก็จะสุดท้ายเลยค่ะเราก็จะใส่พริกชี้ฟ้านะคะทั้ง3สีจะเป็นสีแดงนะคะสีเขียวแล้วก็สีส้มสีเหลืองก็ได้นะคะหรือใส่ทั้ง3สีเลยก็ได้ใส่ลงไปนะคะอันนี้จะช่วยเพิ่มในเรื่องของความเผ็ดขึ้นเล็กน้อยนะคะแล้วก็คน นะคะแล้วก็ปิดไฟได้เลยนะคะความเหลวประมาณนี้นะคะเดี๋ยวเวลามันเย็นแล้วก็ จะมีความข้นเพิ่มมากกว่านี้อีกเล็กน้อยนะคะจะได้พอดีกับผักหรือเครื่องจิ้มที่เรานำไปดิฟด้วยนะคะ แล้วก็ปิดไฟได้เลยค่ะ นะสีของตัวกะปินะคะจะต้องออกเป็นสีส้มแดงแบบนี้นะคะไม่ดำคล้ำจนเกินไปนะคะมีส่วนของน้ำมันลอยหน้าเล็กน้อยนะคะ ของกะทิที่เราผัดนั่นเองค่ะ ถ้าเรามีพริกชี้ฟ้าสีเขียวใส่ลงไปก็จะมีสีที่มันดูสดขึ้น นะคะ ตอนนี้นะคะเราก็ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็คือเป็นเมนูกะปิคั่วนะคะส่วนใหญ่ก็จะรับประทานกับผักสดนะคะก็จะเป็นรสชาติที่เข้ากันแล้วก็อาจจะมีเครื่องเคียงนะคะที่เป็นเนื้อสัตว์นะคะเพิ่มเข้ามาวันนี้เราก็จะมีเป็นปลาช่อนแดดเดียวทอดนะคะแล้วก็จะเป็นไข่ต้มยางมะตูมนะคะอันนี้ก็คือสามารถที่จะจัดเสิร์ฟรับประทานคู่กับผักสดแล้วก็เครื่องเคียงได้นะคะสังเกตจากสีที่เกิดขึ้นนะ ก็คือจะออกเป็นสีส้มแดงนะคะเป็นประมาณแบบนี้ก็คือจะดูน่าทานมากยิ่งขึ้นซึ่งสิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้นได้จากการที่เราเลือกวัตถุดิบที่ดีนะคะถ้าเรารู้จักการเลือกพริกแห้งนะคะที่ดีที่ให้สีสวยนะคะก็จะทำให้อาหารของเราเนี่ยมีสีที่สวยงามนะคะแล้วก็ในขณะเดียวกันในเรื่องของรสชาตินะคะปลากรอบก็คือก็จะต้องนำไปย่างไฟก่อนให้มีความหอมนะคะโขลกรวมกันก็จะ ทำให้ มีกลิ่นของปลาขึ้นมานะคะอันนี้ก็จะหอมกระชายรสชาติก็จะค่อนข้างกลมกล่อมนะคะมีความเค็มความหวานนะคะแล้วก็หอมกระชายหอมกลิ่นของปลากรอบนะคะอันนี้ก็คือเรียกว่าเมนูกะปิคั่วนะคะ